ความจริงจากปากออแกไนซ์ปมดราม่าเดือดเบลล่าแย่งซีนเพื่อนจริงไหม ยังคงเป็นดราม่าเดือดกันไม่จบหลังจากที่แก๊งนางเอกสีมอใหม่ดาวิกา มากกี้ ราศี มิวนิษฐา และมิ้นท์ชาลิดา มานั่งเมาท์มอยจับกลุ่มนินทาเพื่อนร่วมวงการจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ และจากประเด็นแย่งซีนเพื่อนในอีเวนต์แห่งหนึ่ง งานนี้ชาวเน็ตแห่ขุดคลิป ภาพถ่ายเก่าๆ จนโยงไปที่นางเอกเบลล่ารานี เรื่องนี้ทำให้ล่าสุดออแกไนซ์จัดงานต้องออกมาชี้แจงความจริง หลังจากที่หลายคนเข้าใจแบบผิดๆ โดยระบุว่าทางผมได้รับการจัดงานในการประกาศผลรางวัลการประกวดออกแบบเครื่องประดับจากสถาบันหนึ่ง ซึ่งในวันงานประกาศผลรางวัลได้มีการดิวดารานักแสดงทั้งหมด 6 ท่าน คือน้องเก้าสุภัสรา น้องแพทริเซีย น้องมิวนิษฐา น้องมินชาลิดา น้องเบลล่า และน้องใหม่ดาวิกา เพื่อมาสวมเครื่องประดับแล้วเดินแบบจากประเด็นที่เกิดขึ้นขอชี้แจงเป็นข้อๆนะครับ 1. ทำไมน้องเบลล่าถึงต้องเปลี่ยนชุดจากสีเทาเป็นสีดำ คือทางเราได้วางสีชุดไว้หมดเรียบร้อยแล้วครับ น้องๆทุกคนจะเห็นชุดในห้องแต่งตัวและลอง fitting กันหมดแล้วครับ หลายคนคิดว่าน้องเบลเปลี่ยนชุดเอง อันนี้ไม่จริงครับ ถ้าน้องอยากเปลี่ยนชุด อันนี้ตอบได้เลยว่าไม่จริงครับจริงๆ แล้วเพราะก่อนหน้าที่จะเดินแฟชั่นจะมีน้องสองคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนงานเริ่มคือน้องมินและน้องเบล และหลังจากสัมภาษณ์เสร็จก็กลับเข้าไปด้านหลังเวทีเพื่อเตรียมตัว แต่ชุดน้องเบลนั้นดันไปเกี่ยวกับตะปูของฉากเวทีทำให้ชุดน้องฉีกขาด ซึ่งเห็นขาอ่อน และส่วนท้ายคือก้นของน้อง ซึ่งไม่สามารถที่จะใส่ขึ้นเดินแฟชั่นได้เลย วิธีการที่แก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด คือการเปลี่ยนชุดและวิ่งชุดจากร้านชุดแบรนด์ต่างๆในห้าง แล้วทางเราจึงแจ้งน้องๆทุกคนให้เดินช้า เพื่อที่น้องเบลจะได้มาหลังเวทีทัน ซึ่งถ้ามองดีๆแล้วหน้าผมไม่ได้เข้ากับชุดสีดำที่น้องใส่ขึ้นบนเวทีเลย ถ้าเทียบกับสีเทาที่เข้ากับหน้าผมกว่า ถ้าน้องอยากแย่งซีนจริง น้องควรจะเปลี่ยนชุดดำตั้งแต่แรกแล้ว แต่งหน้าทำผมให้เข้ากับชุดมากกว่านี้ 2. เรื่องจุดโพสด้วยเวทีที่มีขนาดเล็ก แล้วยังมีฉากหมุนที่กินพื้นที่พร้อมสเต็ปเวทียกขึ้นเป็นขั้นบันไดเล็กๆ หลายจุด การโพสและยืนของน้องๆ 5 คนจึงดูเบียดกันครับ 3. ตอนประกาศผลรางวัลด้วยน้องๆผู้ประกวด คณะกรรมการและดารา ประธานผู้มอบรางวัลทั้งหมดกว่า 20 คน ด้วยพื้นเวทีขนาดเล็กแล้ว 20 กว่าคนบนเวทีทำให้เบียดกันแน่น ช่วงรับรางวัลจึงต้องเบียดหรือแทรกกันออกมาครับ 4. หลายคนสงสัยว่าทำไมมีแค่ 5 คน 9 มิว แพท เบล และไมค์ส่วนน้องมิ้นหายไปไหน น้องมิ้นนั้นได้เดินแบบไปก่อนหน้านี้แล้ว ในรางวัลเครื่องประดับที่ได้รับผลโหวตมากที่สุด ซึ่งไม่ได้เดินรวมกับทั้ง 5 คนครับ นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรอย่างที่หลายคนคิดเลยครับ และหลายๆ คนโยงทำให้เป็นประเด็นและกระแสในวันนี้ครับ